ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่าเอ่ย
อ่าครับผม
ฮัลโหลค่ะ ค่ะขอเรียนสายคุณธนินค่ะ
ค่ะ
ขอเรียนสายคุณธนินค่ะ
อ๋อคุณธนินไม่สะดวกรับอะค่ะ
คือไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับใครเอ่ย คือทางเราอะค่ะโทรมาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้เขาทราบค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณธนิน สะดวกตอนกี่โมงคะ
เออเมียนเรื่องอ้อยจ่อ เมียนเรื่องอ้อยใหญ่หมดเลย
อะไรนะคะ
เมียนเรื่องอ้อยใหญ่หมดเลย ฮัลโหล โทรโมมาอีนานี่
ฮัลโหลค่ะ
โทรโมโทรโมปีนา
ดิฉันขอเรียนสายคุณธนินค่ะ
โทรโมปีบริษัทโอ้ย เนียงโทรโมปีนาเนียงนี่
ฮัลโหลค่ะ
จ้า
ขอเรียนสายคุณธนินค่ะ
นี่ให้จ้าธนินจ้ะ นี่ให้จ้าธนินเนี่ยธนินใหญ่เนาจ้ะ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าธนินใหญ่เนาจ้ะ
ค่ะทางเราโทรมาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้คุณทราบนะคะ
จ้า
ไม่ทราบว่าคุณธนินได้ยินไหมเอ่ยฮัลโหลค่ะ
นี่จ้าใหญ่เนาจ้าธนินนี่ให้จ้าเนียงนี่ให้จ้าธนินจ้าใหญ่เนาจ้า
ไม่ทราบว่าคุณพูดอะไรคะฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ธนินนี่ให้ใจใหญ่จ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยธนินจ้ะโทรโมใหญ่เรื่องอ้อยจ้า
ฮัลโหลค่ะไม่ทราบว่าคุณธนินได้ยินไหมเอ่ยถ้าไม่ได้ยินอนุญาตขออนุญาตวางสายนะคะ
โน วางสายโถอยใหญ่โมโทรโมโถอยนี่ใหญ่โมเมียนธุระโอ้ย เมียนธุระโอ้ยจ้า
ฮัลโหลค่ะ
นี่ให้จ้าธนินจ้าธนินใหญ่เนานี่จ้า
ฮัลโหลค่ะ
จ้า
ฮัลโหลค่ะคุณธนินคะ
จ้า
ค่ะทางเราโทรมาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้คุณทราบค่ะ
จ้า
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
จ้า
ฮัลโหลค่ะ
จ้า
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
จ้า
ค่ะ ดิฉันดาบตำรวจหญิงนะคะ ฮัลโหล
จ้า
ค่ะ ดิฉันนะคะ ดาบตำรวจหญิงนะคะ จุธาราชนะคะ ไม่ทราบว่าคุณนะคะ มีการรู้จักกับนายโอภาสตรีเปรมไหมคะ หรือเป็นญาติพี่น้องกับคุณไหมคะ
วูกิโนคนาโนอินานี่ โทรมาปีหน้านี่โทรโทร
อ่ารบกวนพี่พูดภาษากลางได้ไหม
โทรมาปีข้างหน้าจ้ะนี่
อ่าตรงนี้ดาบติดต่อมาจากสถานีตำรวจโดยตรงค่ะ
อะตรองตรองข้างหน้านี่สถานีข้างหน้านี่ ข้างมึงก็บ่